สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ วันนี้ครับจะพามาดู เทคนิคการ กำจัดเพลี้ยแบบโบราณนะครับ พวกเพลี้ยไฟ พวกเพลี้ยแป้งแมลงปากดูดนะครับ แบบโบราณโบราณเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ ยา ไม่ต้องใช้สารเคมี ไม่ต้องใช้อะไรเลย ใช้เฉพาะสายยางนะครับ น้ำ ตัวนี้ได้ผลพอสมควรนะครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ คือ ทำให้ต้น ทุเรียนเราสดชื่นด้วย อันนี้ผมทำตอน บ่ายโมงนะครับ คือถ้ารู้สึกว่า ต้นทุเรียนใบตกนะครับ แล้วเรา ดูแล้ว เขาไม่สดชื่นนะครับ ดูแล้ว ใบเขา อาจจะมีเพลี้ยมีแมลงปากดูดต่างๆอย่างนี้นะครับ เอารากสายยางนะครับ ฉีดที่ใบ อยากรู้ว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลเราลองฉีดสัก 3 วันนะครับ ติดต่อกัน เราจะสังเกตเห็นทุเรียนของเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ ทั้งแมลงปากดูดทั้งอะไรนี่ก็จะ ค่อนข้างจะหายไปนะครับ ผมเคยใช้นะครับ แต่วิธีนี้ไม่เหมาะสำหรับ คนที่มีทุเรียนจำนวนเยอะๆนะครับ สำหรับท่านที่มี 5 ต้น 10 ต้น แล้วไม่อยาก ใช้สารเคมี มาเดินมาแล้วเจอเพลี้ยพวกเพลี้ยไฟ พวกเพลี้ยแป้ง พวกเพลี้ยอ่อนนะครับ เราจับใช้ตัวนี้เลยนะครับ เอาสายยางนะครับ ฉีดที่ใบได้เลยครับ จะฉีดตอนไหนก็ได้เช้า เที่ยงเย็น อันนี้ผมฉีดตอนบ่ายโมงนะครับ ใบเขาตก ถ้าฉีดตอนบ่ายโมง ใบเขาตกเขาจะ สดชื่นขึ้นนะครับ จะตั้งขึ้น ที่ฉีดก็ฉีดไปเลยครับ ฉีดให้โดนใบ นี่นะครับ เป็นวิธีแบบโบราณแล้วก็ได้ผลนะครับ แต่ต้อง ทำ ติดต่อกันหน่อยสัก 2-3 วันนะครับ หรือประมาณอาทิตย์หนึ่ง พวกเพลี้ยพวกอะไรเขาจะ หนีไปนะครับ บางตัวก็ตาย บางตัวก็หนีไป นี่ครับ ดูกิ่งนี้ครับ ผมเจอเพลี้ย เป็นเพลี้ยอะไรไม่รู้ครับ เพลี้ยจักจั่น ตัวใหญ่ๆที่มีเหมือน เพลี้ยดวงงวงช้างอะครับ นะครับ วิธี กำจัดแมลงปากดูด แบบโบราณนะครับ แบบโบราณจริงๆ แล้วก็ได้ผลด้วยนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่มี ทุเรียน <laughs> 5 ต้น 10 ต้นนะครับ ท่านที่มีทุเรียน ที่ดูแลได้ทั่วถึง สามารถ ลากสายยางขึ้นฉีดที่ใบได้เลยนะครับ ถ้าเจอ พวกแมลงต่างๆนะครับ ปากดูด พวกเพลี้ยไฟ เพลี้ยแป้ง เพลี้ยอ่อน ครับ วิธีนี้ถือว่าได้ผลอยู่นะครับ ผมเคย ฉีดหลายครั้ง เพราะว่าไม่อยากใช้เคมีพ่นเลยนะครับ มาฉีดน้ำให้โดนใบสัก 3 วันครับติดต่อกัน ทุเรียนจะสดชื่นขึ้น ยอดเขาจะ ขึ้นได้ดีกว่าเดิม อย่างพวกแมลงปากดูด เพลี้ยต่างๆจะน้อยลงนะครับ นี่นะครับ การทำ สูตรโบราณนะครับ ลองทำดูนะครับ ฉีดให้ชุ่มฉีดให้ทั่วนะครับ ท่านไหนอยากทดสอบอยากลองดูนะครับ อยากลองว่าที่ผมพูดนี้ได้ผลจริงหรือเปล่า อยากลองดูเพราะว่า เราไม่ได้ใช้เคมีแล้ว เราใช้แค่สายยางแล้วก็ ลากมาฉีดให้โดนยอดโดนใบ สัก 3-4 วันนะครับ ลองดูนะครับ ได้ผลพอสมควรนะครับ ถ้าท่านไหนมีเวลา แล้วก็ไม่อยากใช้เคมีใช้วิธีโบราณนะครับ นี่คือวิธีโบราณนะครับ ใช้น้ำฉีด พวกแมลงปากดูดเพลี้ย ทนไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าเราฉีดต่อเนื่อง ในหลายวันต่อกัน 3 วันขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ได้ผลดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พามา ดูวิธี กำจัดพวกเพลี้ย แมลงปากดูดนะครับ แบบวิธีโบราณนะครับ ที่ได้ผล ไม่ต้องพึ่งเคมี แต่ไม่เหมาะกับท่านที่มี ต้นเยอะๆนะครับ เหมาะสำหรับที่ปลูกหลังบ้าน เหมาะสำหรับท่านที่ ปลูกไว้ทานเอง ปลูกไว้ทานไว้แจกไว้ขายเหลือขายอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เหมาะเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พามาดูวิธีแล้วก็ทำให้ดูแล้วก็จะ ขออนุญาตนะครับผม สวัสดีครับ